<laughs> เย้ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel แนนสีน้ำค่ะ เป็น channel ที่จะชวนทุกคนนะคะ มาสร้างความสุขจากการวาดภาพระบายสีน้ำไปด้วยกันค่ะ EP นี้นะคะ พิเศษมากๆเลย เรายังคงอยู่ในโปรเจกต์นักวาดสอนน้องค่ะ EP ที่แล้วเนาะคุณแนนได้สอนวาดมณีเมขลาไปนะคะ EP นี้เรายังคงอยู่ในนิทานเรื่องเดิมนะคะ แต่ว่าเราเปลี่ยนตัวละครค่ะ เป็นรามสูรจะมีความเป็นลายไทยที่ปรับประยุกต์ให้ดูน่ารักตะมุตะมินะคะ แต่ยังได้ความเป็นเอกลักษณ์ของไทยมากอยู่เนาะ มีเสียงแมวเปิดประตูนะคะ มาฮัลโหลเลยนะ มา say hello เลย สวัสดีค่ะทุกคน นี่คนนี้นะคะเป็นรามสูรค่ะ เดี๋ยวเราจะชวนน้องไวเดอร์คนนี้นะคะ ไปวาดด้วยกันค่ะทุกคน ไปเลยค่ะ เย้ ว้าว สลิงยักษ์ อันดับแรกเรามาวาดภาพกันก่อนค่ะ แนนจะร่างวงกลมนะคะ ให้เป็นเหมือนกะโหลกนะใหญ่ๆเลยค่ะ เราจะให้มีตัวเล็กๆนะคะ หัวโตๆแบบน่ารักน่ารักค่ะ ขึ้นโครงร่างแขนขานะคะ ทำเส้นบวกค่ะ แสดงการหันด้านข้างของหน้าเนาะ ร่างโครงหน้าค่ะ แล้วก็มีการใส่เครื่องประดับนะคะ มีเครื่องหัวแล้วก็มีเครื่องประดับที่หูด้วย ดวงตากลมๆค่ะ จมูกแล้วก็ปากนะคะ รามสูรจะมีความเป็นยักษ์นะคะ เราใส่เขี้ยวให้ด้วยค่ะ ดวงตานะจะเป็นกลมๆแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ แต่เราจะให้ความเป็นไทยได้อยู่ค่ะ นี่โดยการใส่หางตาแบบนี้เลยนะคะ ใส่ลวดลายนะคะ ให้ดูเหมือนยักษ์แบบนี้เลย น่ารักมากๆเลยนะคะ ใส่ที่ข้างแก้มด้วยค่ะ มีริมฝีปากแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ ทุกๆท่านวาดได้ไม่ได้ยากเลยนะคะ ค่อยๆฝึกการตวัดแบบนี้นะคะ ให้ได้เป็นเส้นแบบลายไทยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เรามาตกแต่งนะคะ ข้างบนนี้นะเขาเรียกว่ารัดเกล้ายอดรามสูรค่ะ เราจะค่อยๆใส่รายละเอียดนะคะ ที่ไม่ได้น้อยเกินแต่ก็ไม่ได้เยอะเกินจนเพื่อนๆรู้สึกว่ามันยากนะ จะมีรายละเอียดที่ค่อนข้างเป็นสไตล์ประยุกต์ค่ะ เราสามารถที่จะวาดตามได้นะคะ แบบนี้เลย นี่ ข้างบนนะคะก็ให้เราใส่เหมือนกับเป็นลายคล้ายๆแบบเปลวไฟอะค่ะ วิธีการวาดง่ายๆเนาะ จะทำให้ดูเป็นลายไทยที่ง่ายค่ะ นี่ข้างบนก็จะเป็นยอดขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ เราสามารถใส่รายละเอียดเล็กๆได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องประดับค่ะ เราก็ใส่ความเป็นไทยแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราฝึกแบบนี้ได้นะคะ ครั้งต่อไปเราสามารถที่จะวาดตัวการ์ตูนที่เป็นลายไทยได้ง่ายมากๆเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ค่อยๆใส่เครื่องประดับนะคะ ลงไปที่ชุดแบบนี้เลย การที่เราขึ้นโครงร่างของแขนและขาเอาไว้ก่อนนะคะ จะทำให้เราใส่รายละเอียดได้ง่ายขึ้นแบบนี้ค่ะ ใส่เครื่องประดับนะคะ นี่ ชุดในส่วนด้านล่างนะคะ นี่ง่ายมากๆเลยทุกๆท่านทำได้นะคะ นี่ ค่อยๆวาดขานะคะ แล้วก็เท้าตามเส้นที่เราร่างไว้ตอนแรกเลยนะคะ มืออีกข้างนึงค่ะ จะต้องถือขวานแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ มาใส่รายละเอียดให้ชุดกันนะคะ ทั้งเสื้อแล้วก็โจงกระเบนเลยค่ะ ใส่กำไลข้อมือแล้วก็ข้อเท้าแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะก็จะมีก้อนเมฆด้วยนะคะ รามสูรลอยอยู่เนาะ อยู่บนก้อนเมฆแบบนี้เลย เป็นก้อนเมฆลายไทยนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยทุกๆท่านทำได้ค่ะ เมื่อร่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะมาเริ่มลงสีกันค่ะ สีแรกที่แนนใช้เป็นสีเขียวนะคะ เราจะระบายไปที่ผิวของรามสูร รามสูรเป็นยักษ์ค่ะ สีเขียวเหมือนกับทศกัณฐ์เลยนะคะ นี่เลยแต่เครื่องประดับจะต่างกันนะคะ แนนจะระบายให้ทั่วนะคะ ทั้งใบหน้านะคะ ลำตัวไม่ว่าจะเป็นแขนแล้วก็ขาค่ะ ใช้สีเดียวกันหมดเลยค่ะทุกคน นี่เลย ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะใช้สีเขียวที่เข้มขึ้นนะคะ นำมาระบายชุดค่ะ ระบายแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ ระบายด้วยเทคนิคเปียกบนแห้งนะคะ จะทำให้การระบายสีน้ำมีความเรียบได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่ระบายไปที่เสื้อก่อนนะคะ แบบนี้เลย แนนจะวางทิชชู่ไว้ใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะได้ซับสีออกได้ค่ะ เพื่อไม่ให้น้ำเป็นหยดมากเกินไป เทคนิคการระบายสีน้ำนะคะ ถ้าจะให้ระบายง่ายๆในพื้นที่เล็กๆนะคะ ใช้พู่กันค่ะ ปลายแหลมๆ ระบายโดยที่น้ำไม่เป็นหยดจนเกินไปนะคะ จะทำให้เราระบายได้ง่ายค่ะ ความระบายการ์ตูนจะทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะ ผสมสีเขียวอีกเขียวนึงค่ะ เป็นสีเขียวที่เข้มขึ้นเนาะเราจะมาตกแต่งชุดกันค่ะ แต่ยังคงอยู่ในคอนเซปต์เดิมนะคะ เป็นคอนเซปต์สีเขียวนั่นเองนะคะ จะมีความเป็นยักษ์สูงมากๆเลยนะคะ คล้ายๆทศกัณฐ์นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมีสีเขียวที่เหลืออยู่เนาะ แต่จะเป็นสีเขียวที่เข้มขึ้น นำมาระบายเป็นเงาให้กับใบหน้าค่ะ นี่จะเป็นการประหยัดสีมากๆเลยนะคะ ใช้สีเดิมนะคะ ให้เขามีความเขียวเข้มขึ้นมาสักนิดนึงค่ะ เราก็สามารถนำมาระบายเงาให้กับใบหน้าแล้วก็ลำตัวของเราได้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ แนนจะใช้เป็นสีเหลืองส้มนะคะ ระบายไปที่รัดเกล้ารามสูรแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนนะ ระบายให้ทั่วค่ะ นี่ใช้สีเหลืองที่แบบว่าอมส้มนิดนึงนะคะ จะเป็นสีคล้ายๆกับสีทองนะคะ จากนั้นเราจะระบายไปที่เครื่องประดับด้วยค่ะ ให้ทั่วเลยนะคะ นี่ ให้ทั่วแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องแปลกใจทำไมแนนมือสั่นนะคะ เราก็กรอคลิปให้มันเร็วนะคะ ไม่มีอะไรวุ่นวาย ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ แนนจะใช้สีแดงผสมน้ำเยอะๆนะคะ ระบายไปที่เครื่องประดับเพื่อเปลี่ยนบ้างค่ะ ถ้าเรามีแต่สีทองนะ ก็จะทำให้งานดูแบบว่าน่าเบื่อเนาะ จำเจ เราอาจจะให้เป็นสีชมพูนุ่มๆสักชิ้นหนึ่งก็ได้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเรายังคงใช้สีแดงตัวเดิมนะคะ นำมาระบายที่ริมฝีปากแบบนี้ค่ะ ให้เป็นสีแดงสดแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ใช้เป็นสีน้ำตาลค่ะ เราจะมาระบายที่ด้ามขวานกัน เป็นแบบด้ามขวานไม้นะคะ เราก็จะใช้สีน้ำตาลแบบนี้เลย ใช้พู่กันปลายแหลมๆเล็กๆค่ะ ระบายง่ายนะ นี่ จากนั้นค่ะ เราจะใช้เป็นสีฟ้าพาสเทลนะคะ ระบายไปที่ขวานค่ะ เพื่อแทนสีเทาค่ะ แล้วก็ใช้สีฟ้าแบบสดใสนะคะ ระบายไปที่เงาของก้อนเมฆค่ะ ระบายแค่เงาก็พอนะคะ ไม่ต้องระบายทั้งก้อน เพื่อสร้างความดูมีมิติให้กับก้อนเมฆค่ะ ระบายง่ายมากๆเลย ระบายพื้นที่น้อยๆแต่สวยหนักมากนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ แนนจะใช้2สีนะคะ ผสมกันระหว่างสีน้ำตาลแล้วก็สีดำค่ะ นำมาตัดเส้นแบบนี้เลยนะคะ อันดับแรกเราระบายไปที่ดวงตาก่อน ใช้สีเดียวกับการตัดเส้นเลยค่ะ นี่จะทำให้ผลงานเนี่ยดูเป็นการคุมบรรยากาศที่ไปด้วยกันนะคะ แนนจะเป็นคนที่ชอบตัดเส้นด้วยพู่กันเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆสามารถตัดเส้นด้วยปากกาได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความถนัดเลยค่ะ แนนจะใช้พู่กันเบอร์เล็กๆนะคะ เบอร์0เนาะ มาตัดเส้นแบบนี้ค่ะ นี่จะทำให้เราแบบฝึกสมาธิได้ดีมากๆนะคะ เราจะตั้งใจมากๆเลยเพื่อนๆ เพื่อให้มือเราเนี่ยไม่สั่นนะคะ แต่ตอนนี้ปากสั่น ระบายไปที่ขอบแบบนี้เลยค่ะ นี่ตัดเส้นทุกเส้นเลยนะคะ เพื่อนๆแบบนี้เลย ใช้สีเดียวกันได้เลยนะคะ แนนจะเป็นคนที่ชอบการตัดเส้นด้วยสีน้ำตาลเนาะ บางครั้งก็สีน้ำตาลอ่อน บางครั้งก็สีน้ำตาลเข้มนะคะ แต่ครั้งนี้จะออกเป็นความแบบน้ำตาลเข้มๆหน่อยๆนะคะ นี่ก็จะให้ความแบบว่าโดดเด่นขึ้นมาเมื่อเราตัดเส้นนะคะ แนนจะใส่รายละเอียดนะคะ นี่ของเครื่องประดับลงไปในตอนตัดเส้นตอนสุดท้ายแบบนี้เลยง่ายดีนะคะ นี่ตัดเส้นทุกส่วนเลยค่ะ เพลินมากเลยนะคะในขั้นตอนนี้นะ นี่ จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เป็นช่วงเวลาให้เราได้แบบว่าฝึกสมาธิแล้วก็ให้เราได้แบบว่าเสริมในบางส่วนเข้าไปด้วยค่ะ ถ้าตรงไหนยังรู้สึกโล่งๆอยู่เราก็สามารถที่จะวาดเพิ่มเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนทำได้ค่ะ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของทุกท่านแน่นอนนะคะ ฝึกฝนเรื่อยๆค่ะ ต่อไปจะวาดได้ดั่งใจอย่างที่เราคิดเลยนะคะ แค่ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆค่ะ นี่ แนนใช้สีเดียวเลยนะคะ ใช้สีตัวเดิมเลย สีดำผสมกับสีน้ำตาลนะคะ ตัดเส้นให้ทั่วทั้งผลงานเลยค่ะ นี่ สไตล์งานของเราในวันนี้ค่อนข้างจะเป็นผลงานที่ดูประยุกต์นิดนึงนะคะ จะไม่ได้มีลายไทยจ๋ามากมายนักเนาะ จะเป็นการประยุกต์ให้รู้สึกว่าเป็นการที่เข้าถึงง่ายนะคะ ดูสมัยใหม่ขึ้น ดูน่ารักยิ่งขึ้นนะคะ สัดส่วนอาจจะไม่ถูกต้อง แต่ว่าจะเป็นสัดส่วนที่น่ารักนะคะ หัวกลมๆ ตัวเล็กๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคน หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกับวิดีโอที่คุณแนนแล้วก็น้องเวเดอร์ทำให้นะคะ ไว้เจอกัน EP หน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องเวเดอร์หน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกัน EP หน้าค่ะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายแล้วน้องเวเดอร์ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เย้